สวัสดีฮะ ตอนนี้อยู่เกม PUSH Simulator นะครับ เกมนี้อาจจะเห็นเมื่อนานมาแล้วนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับ มาดูอีกทีก็คืออัปเดตไปไกลแล้ว ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่ามันอัปเดตนะครับ มัวแต่ไปเล่นเกมอื่นอยู่ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิป สอง วันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่ว่างทำงานนะฮะ มีธุระตอนคืน มีธุระส่วนตัวเยอะแยะมากมาย ก็เลยไม่ได้ลงคลิป สอง วัน อ่ะ อันนี้มีไข่มาใหม่นะครับ มีไข่มาใหม่นะครับ สิบห้า เอ็ม ตอนนี้เรามีวินอยู่เยอะมากๆ ผมไม่แน่ใจว่า อ่ะ ลองดูแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าไข่มัน โอ พี ไหมรหัส โอ พี ไหม เรา rebirth ได้ เออ เมื่อกี้ตัวที่เราเปิดได้คือตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ strength อู้ ผมว่าน่าจะ ห้าร้อย strength แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ แล้วเป็นตัวที่เหลือล่ะ อันนี้คือกระเป๋าเต็มนะฮะ กระเป๋าเต็มอย่างนั้นเลย ลบสิ เอาไปรวมก่อนดีกว่า แล้วค่อยลบ เดี๋ยว เดี๋ยวกดแล้วแล้ว อ๋อ อยู่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืม ใส่กี่ตัว หกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เรา save กระเป๋าไว้ได้อีกสักนิดนึง โอ้ ห้าร้อยเก้าสิบ เลย อันนี้คือตัวที่เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะขอลบดีกว่า นี่อย่างเช่นตัวนี้ เราไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้เลย ลบดีกว่า เพราะว่ากระเป๋ามันเต็ม สปิน อุ้ย คูณหกร้อย ได้ไหม ขอหน่อย อุ้ย เฮ้ย ขี้โกง ขี้โกง เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้มี quest ใหม่ครับ พลัง เก้าร้อยห้า เราต้องทำภารกิจตามนี้นะครับ เล่น สอง ชั่วโมงนะครับ สู้บอส สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็เปิดไข่ สองพัน ฟอง อืม ค่อนข้างยากนะ มันไม่ยากหรอก แต่ค่อนข้างใช้เวลานานนิดหนึ่ง มา เรามาดูไข่ฟองนี้กันก่อนว่า เราจะสามารถเปิดเจ้าตัวนี้ได้ไหม อยากรู้พลัง อุ้ย ได้มาแล้ว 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 ได้ตัวอะไรมาเอ่ย ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ สเต็งเหรอ ตัวไหนอะ เอ่อ เฟรม ตัวนี้นะฮะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันพลังน้อยกว่าตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบห้าเหรอ คือถ้าผม ผมว่าถ้าเราได้ตัว ได้ตัวนี้มันน่าจะค่อนข้างที่จะพลังสูงนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเปิดนะครับ เราไปดูที่ด่านสุดท้ายก่อน ไอ้ด่านที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ก่อนนะครับ ตรงนี้มีอัปเกรด เราต้องใช้โทเค็น และโทเค็นหาจากไหนเอ่ย โทเค็นเราไม่มีโทเค็นเลย โอ้ game pass อย่างนั้นเหรอ เป็น Battle Pass เราต้องทำภารกิจอะไร Fight พี วี พี เหรอ Defense Boss ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหลือเกิน แต่ละ quest ไป เราไปดูด่านที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ ผมถึงด่านสุดท้ายก็คือ Space นะฮะ ที่เราไม่ได้เล่นกันต่อ หลังจากอัดคลิปผมก็มาเล่นต่อนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นมันมีอัปเดตเลย ผมก็เข้ามาเล่นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เล่นไปไกลอะไรขนาดนั้น ถัดไปเราจะใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปสู้กันเลย ผมใช้สัตว์ด่านนี้อยู่เนี่ยแหละ นี่ก็คือเจ้าตัวตัวพวกนี้นะครับ ใช้สัตว์ด่านนี้อยู่ ตอนนี้เราก็ auto train ไปแล้วก็สู้เจ้าบอสคนใดสักคนหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมสู้คนไหนได้บ้างนะฮะ ไม่แน่ใจเลย คนนี้ได้ไหม คนนี้พลังเท่าไหร่ โอ้ สู้ได้ฮะ สู้ได้ โอเค เดี๋ยวเราสู้คนนี้ไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้นะฮะก็ดันมาค่อนข้างที่จะเยอะ ผมว่าผมผ่านไปด่านถัดไปได้แล้วนะฮะ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไปลองดูด่านถัดไปกันดีกว่า เจ็ดร้อย เอส เอ็กซ์ นะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ สามจุดหนึ่งเจ็ด เอส พี แล้วก็คือเกินมาเยอะแล้ว เกินมาค่อนข้างเยอะ เก็บของก่อน อันนี้คืออะไรเล่น สอง ชั่วโมง อ่ะผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว แต่เรายังไม่ได้เปิดไข่เลย เดี๋ยวเราลองไปเปิด ต้องไปเปิดไข่อีก สองพัน ฟอง <laughs> เปิดยาวๆไป เดี๋ยวค่อยไปเปิดโลกแรกครับ เดี๋ยวผมเปิด เอ เอฟ เค ไว้โลกแรกเลย นี่ด่านต่อไปก็คือ สิบสอง โอ เหรอ โอ้โห ขึ้น ขึ้นจาก เอส พี ไปอีกนะครับ เรามาดูกันว่าอันนี้พลังเท่าไหร่ ดูฟองนี้ก่อนแล้วกัน ตึ๊บ อืม ได้เต่าเหรอ เต่า เอ้ย ไม่ใช่ เราเปิดออโต้ไว้ ลืม เต่าเท่าไหร่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เต่ามาสองตัว What พลังอย่างเยอะ คือเบสไป พลังเยอะมาก เดี๋ยวเราลบพวกนี้เลยฮะ เราไม่ได้ใช้เลย นี่ฮิว โอ้โห ผมอยาก อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เราน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ ที่เป็น วี ไอ พี วี ไอ พี อยู่ไหน อยู่นี่ เทค อ่า ขึ้นทีละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เอส เอ็กซ์ แล้วฮะ ตอนนี้เรามีพลังอยู่ที่ สิบ เอส พี เป็นที่เรียบร้อยอย่างไว ไวมาก ลองสู้คนแรกดู คนแรก คนแรกเราน่าจะสู้ได้ไหม นี่ไง เก้าสิบห้า เอส พี ยังสู้ไม่ได้ <laughs> ห้าร้อยห้าสิบ เอส พี อื้อหือ ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเหลือเกิน เดี๋ยวเรายืนฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนครับ ผมอยากดูไข่ฟองนี้มากเลยว่ามันจะโหดขนาดไหน ตอนนี้นะครับ ผมมายืน เอ เอฟ เค เปิดไข่ที่ด่านแรกนะครับ เพื่อที่จะเอา quest แล้วถ้าได้ตัว อ่า ไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ นี่ ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ฟอง เราจะได้รับตัวนี้นะครับ ในอีกประมาณ ห้าร้อย กว่าตัว ห้าร้อย กว่าฟอง แป๊บเดียวนะฮะ แล้วตอนนี้ผมได้ตัวที่เป็นตัวนี่มา แต่ strength ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ผมว่า strength ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ น่าจะไปด่านไกลๆ น่าจะได้ง่ายกว่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้พลังเรา หนึ่งจุดหนึ่งสาม โอ แล้วเรียบร้อย กระโดดขึ้นไม่ได้แล้ว ต้องค่อยๆขึ้น นี่ทำด่านมา ตรงนี้เราสู้ได้ คนนี้เราสู้ได้ คนนี้ล่ะ คนนี้ สามสิบเอ็ด โอ อ้อ ผมมองผิด อันนี้ สามจุดเก้า โอ นี่เราสู้คนนี้ได้ครับ ห้าร้อย เอส พี เรียบร้อยสบายมาก เราได้วินมา อู้ย ค่อนข้างเยอะ แปด เอส พี มาเดี๋ยวเราไปเปิดหาไข่ฟองแรกกันก่อน เพื่อหาพลังนะฮะ หาพลังมาก่อน นี่เราน่าจะได้ แปด ฟองหรือเปล่า ขอปิด สองตัวนี้ อ่ะ เอามา เอามา เอามาด้วย เอามาด้วย อือฮึ โอ้ ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา อืม มาอีกแล้ว อ่ะ หมด <laughs> สองรอบหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลัง ห้าร้อยสี่สิบห้า เลยก็ใส่ Equip Best ไป เดี๋ยวขอลบตัวนี้มันผมไม่ใช้แน่นอนครับ เพราะว่าพลังมันไม่ได้เยอะอะไรเลย ขอลบก่อนเพราะว่ากระเป๋าเราน้อย ลบออกให้หมดนะฮะ นี่พลัง ห้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ถ้ารวมน่าจะพลังเยอะมาก มาเดี๋ยวระหว่างนี้ครับ ผมจะเก็บ strength ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเก็บด่านแรกด้วย เพราะว่าเราจะได้เปิดไข่ไปด้วยครับ เราจะได้รับอันนี้สักที แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะต้องชนะด่านหนึ่ง ด่านสอง แล้วก็ด่านสามนะครับ เปิดไข่อีกพันฟอง เดี๋ยวเราไปเอามาด้วย เราไม่ เรา เราไม่ยอม <laughs> เราจะเอามาด้วยนะครับ เราจะได้ UGC ฟรีนะครับ ถ้าเราชนะ คนแรกร้อยตัว คนที่สอง ห้าสิบ คนที่สาม ยี่สิบห้า ทั้งหมดเราต้องชนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว คนแรกคือคนไหนเอ่ย อ่า เหมือนไซตามะแต่ไม่น่าใช่ ร้อยครั้ง ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเปิดเอาเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่า อีก ห้าร้อย ฟอง เก็บมาเรียบร้อย <laughs> โอ้โห สองพัน ฟอง กดเคมาเลย ได้มาแล้วนะฮะ มาดูพลังกัน พลัง เก้าร้อยห้า น่าจะเยอะที่สุดแล้ว นี่ เยอะที่สุดแล้วจริงๆด้วย อืม น้องอยู่ข้างหลัง น่ารักมาก ตอนนี้ผมออกกำลังกายได้ทีละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เอส เอ็กซ์ นะฮะ มา เดี๋ยวอย่างต่อไปเราจะมาเก็บ UGC กัน นี่ ก็คือต้องเอาชนะคนนี้ หนึ่งร้อย ครั้ง ด่านที่สองอีก ห้าสิบ แล้วก็ด่านที่สามอีก ยี่สิบห้า ครั้ง สู้สบายครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนาน ไป ลุย เอาต่อเลย ได้หรือยังเอ่ย คือผมพูดผิดนะฮะ ผมพูดว่าด่านสามจริงๆ ไม่ใช่ครับ คือ quest แรกก็คือชนะเอาชนะคนที่อยู่ด่านหนึ่งนะครับ quest ที่สองเอาชนะคนที่อยู่ด่านสอง ส่วน quest ที่สามเอาชนะคนที่อยู่ด่านที่หกนะฮะ อันนี้ผมรับไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมไม่ได้สังเกตแล้วเนี่ย ผมรับไม่ได้ มัน มัน มันหมดสิทธิ์แล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปด่านสุดท้ายกันดีกว่า เราทำมาเราลืมดูครับ ผมลืมดูเลยว่ามันน่าจะไม่มีให้รับแล้วครับ ตอนนี้เรามีอยู่พลังอยู่ สองจุดหกห้า โอ เดี๋ยวเราสู้คนนี้ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะลองเปิดไข่อันนู้นสักฟองหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากลองดูว่าพลังมันจะเท่าไหร่ ได้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอส พี เราจะได้ตัวไหนเอ่ย พลังจะเท่าไหร่กันเชียว เรามาลองเปิดดูกัน ได้ตัวเดียวนะฮะ เพราะว่าฟาร์มมาได้แค่นี้ โอ้โห ตัวที่ง่ายที่สุดเลยปะเนี่ย โอ้ ได้สองตัวเหรอ อืม เราได้ตัวแรกครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยหกสิบ จะต่างจากอันเดิมไม่เท่าไหร่ แต่อันนี้คือตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือตัวที่หาไม่ได้ง่ายมาก แต่ก็ แต่ก็ง่าย <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอว่าพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานนิดนึง สรุปว่าอันนี้ผมทำโดยไม่รู้นะฮะว่ามันครบโควต้าเขาแล้วครับ ก็เลยไม่ได้มาสวยด้วยคาตานะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มนอกรอบครับ แล้วรอไปดูอีกด่านหนึ่งแล้วกัน ดูพลังสัตว์นะฮะ ว่าพลังมันจะไปขนาดไหนกันแล้ว อันนี้ผมไม่รู้ว่าอัปเดตมากี่ด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มเรื่อยๆเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยครับ อย่าลืม subscribe กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย